โอเคนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมนะครับ แน่นอนครับว่าเริ่มต้นภาคใหม่นะครับ สิ่งที่ตามมานะครับไม่ต่างกันนะครับ ก็คือเกม Vanguard ภาคใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือ Vanguard Dear Days นั่นเองนะครับ แทรกมาอย่างนี้คุณไฮมากสินะครับ คุณจูบิเกล
เหนือความคาดหมายในระดับหนึ่งตอนแรกผมคิดว่าแบบไอ้เกม Bushiroad มันไม่คิดจะทำแล้วอะแบบเพราะว่า EX มันกระแสตอบรับไม่ค่อยจะดีอะ
เนื่องจากตอนนี้นะครับข้อมูลที่ปล่อยออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ผมก็เลยเชิญอินฟลูเอนเซอร์ผู้เล่น Cardgame สายดิจิตอลนะครับอย่างจูบิเกลนะครับมาร่วมถ่ายคลิปกับเราในวันนี้นั่นเอง โอเค จู เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทีละเรื่องทีละเรื่องดีกว่า เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยครับ ก็คือ UX UI ของตัวเกมนะครับ บอกได้เลยว่าเหมือนกับ Vanguard EX ราวกับแกะเลยนั่นเองนะครับ คือต้องบอกก่อนผมไม่ได้อคติกับ EX นะครับ ผมบอกได้เลยว่าไอตัวดีไซน์ของ EX อะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเปิดกาชา รูปแบบ interface ต่างๆ แล้วก็ gameplay อย่างเงี้ยครับ ผมบอกได้เลยว่า EX อะอยู่ในระดับที่แบบโอเคมากเลยนะ โอเคมากเลย แต่ว่าผมไม่คิดว่าเขาจะแอบเอามาแปะทั้งดุ้นอย่างเงี้ย
เออมันคือก๊อปอย่างนั้นอะแบบเอาโมเดลเก่ามาใส่เป็นอันใหม่แล้วก็ปรับแต่งนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลย
คืออันนี้ stun จริงนะเว้ยตอนแรกไม่คิดว่าจะแบบมาแปะอย่างนี้นึกว่าจะแบบปรับเปลี่ยนอะไรให้แบบทันสมัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ ไม่เปลี่ยนเลยอะแม่งเหมือนเดิมเลยแค่เอา gift zone ออกเป็น order zone
แล้วก็รูปแบบการเปิดซองอะไรพวกนี้ด้วย ก็คิดว่าแน่นอนว่ารูปแบบการเปิดซองน่าจะมีแบบเปิดซอง nation เฉพาะเหมือนกับ EX แน่นอน
มันไม่น่ามีอะเพราะมันมีแค่5 nation เองเปล่าวะ
666
ไม่น่ามีแยกอะคิดว่ามันน่าจะเป็นไอ้นั้นไปเลยอะหรือว่าอีกแบบหนึ่งคือสายแยกอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่อะคิดว่าแบบเป็นแค่ซองงั้นก็พอแล้วผม
แน่นอนครับว่าเกมนี้ครับโฟกัสแค่เฉพาะ format D Standard อย่างเดียวนะครับ ซึ่งมีมากกว่า
โอ้เดนั่นแหละ
1,000 ใบนั่นเองนะครับ การ์ดตั้งแต่ 1,000 ใบนะครับ มีมาตั้งแต่ชุดแรกสุดนะครับ ยัน BT08 นะครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เกมนี้มันออกก่อนโปเกมอน 1 วันครับ เกมนี้ออกพฤศจิกาวันที่ 17 ซื้อเกมนี้มาท่านผู้ชมจะได้เล่น BT08 ก่อนแน่นอนครับ เพราะว่า BT08 มันออกเดือน 12 ไอเกมนี้มันออกเดือน 11 คิดว่ายังไงครับคุณจู
ใช่
มันเป็นการตลาดหรือเปล่าว่าแบบเอาบล็อกอนาคตมาให้เล่นในเกมอย่างเงี้ย <laughs> คิดว่าไงครับ คิดว่าไง
ส่วนตัวคิดว่าเป็นการตลาดและอย่างหนึ่งไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันแค่ห่างกันแค่เดือนเดียวแต่ถ้าผมคิดว่าแบบออกแค่07แล้วมี DLC เพิ่มเป็น08อย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นไปได้มากกว่าผมว่ามีแค่07แหละเพราะว่า08อ่ะมันกว่าจะออกอีกตั้งเดือนหนึ่งแล้วแบบจะ spoil การ์ดให้ครบแล้วปล่อยว่างก็ไม่ใช่อ่ะอันนี้ในความคิดเห็นเรื่องการ spoil นะก็เลยมองว่าน่าจะมี DLC เพราะว่ามันมีลงกันใน Steam เห็นไหมล่ะ
อืม
เออแล้วแบบ Steam ก็น่าจะรู้อยู่แล้วมี DLC เดี๋ยวนี้ Nintendo Switch ก็มี DLC นะพวกโปเกมอนอะไรเงี้ยแม่งมีเกาะใหม่อะไรเงี้ยโหลด DLC เข้ามาได้มันจะต่างเป็น
ใช่ใช่
EX อะ EX คือแบบมันไม่มีของใหม่เลยอะตั้งแต่บอกล่าสุดของมันอะแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยอัปเดตมาก็จะมีแต่แก้บั๊กอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่า
อืม
08ยังไม่มามาแต่07แต่ว่า08มีขายเป็น DLC อะไรเงี้ยอันนี้เดานะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาจริงๆทฤษฎีจูน่าสนใจนะเว้ยที่ว่ามีระบบ DLC เข้ามาเว้ยเพราะว่าเกมเนี้ย
อืม
แม่งมี Rank Battle ด้วยเว้ย <laughs> แม่งมี Rank Battle ด้วย
ใช่ มันมี rank มันมี rank มันเหมือน One Zero ที่มันมี rank แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะเหมือนแบบ One Zero ที่มันต้องไต่ rank L1 L2 L3 L4 หาอะไรหรือเปล่า เราเล่น rank เราได้อะไรอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่า One Zero อะเล่น rank ได้เพชรใช่ปะล่ะ
ใช่
แต่เกมหาเนี่ยเล่น rank ได้อะไรอะ
ไอ้ระบบ rank อะทำมาดีไหมก็ต้องบอกว่ามันเป็นระบบที่ดีนะครับแต่ว่า อะไรกันล่ะที่มันจะเป็นรางวัลที่แบบคนอยากดึงให้เล่นเกมนี้ต่อเว้ยยกตัวอย่างเช่น
ได้อะไร
Master Duel อะได้เพชรไว้เปิดกาชาได้หิน craft อะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับ
เออ เออ
EX อะ EX ก็มีข้อดีอยู่เว้ยก็คือสู้กับตัวละครไหนก็ได้อย่างเงี้ยก็จะได้ EXP อะไรพวกเนี้ยก็เอา EXP พวกนี้ไปเปิดกาชาได้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งระบบ rank อะจะเอา
ใช่
CP ให้เปิดกาชาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆคือมันเป็นอะไรที่แปลกว่ะ
ไม่ ไม่รู้ว่าเล่นเอามันหรือเปล่าเล่นเอามันหรือเปล่ายังไม่รู้
คือถ้าเล่นเอามันจริงๆอ่ะคิดว่าระบบนี้ไม่น่ารอดว่ะแต่ว่าต้องมีอะไรแบบชักจูงให้คนดูแบบอย่างเช่นพอยเยอะๆมากกว่าที่สู้กับไอ้พวก
เออ
NPC เว้ยให้มาเปิดกาชาอะไรเงี้ยอันนี้กูว่าโอเคกว่าโอเคกว่านะเว้ยเนื้อเรื่องมันแทบจะคล้ายคลึงกับ
อืม
EX แต่แค่แบบโฟกัสใน
เรื่องมันคล้ายๆ
มุมมองของ fighter ใต้ดินมากกว่าครับตัวละครอย่างอิชิโดยุกิกับตัวละครน้องนะครับรู้จักกับแวนการ์ด blah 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 นะครับแล้วก็ไปสู้สู้สู้สร้างทีมแล้วก็ได้รับคำเชิญจากคนที่ชื่อว่าคันจินะครับพล็อต will+Dress ชัดๆเลย
คนภาคอะไรนะ
<laughs> คือมันเคยทำอย่างนี้ครับ EX อ่ะก็เอาเนื้อเรื่องของโคชิเอ็นในจักรวาลมันนะครับมาสร้างเป็นเนื้อเรื่องไม่คิดว่าอันนี้จะ <laughs> ทำแบบนี้ด้วย <laughs> คือเนื้อเรื่องอ่ะไม่ใช่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกับ EX อย่างนึงก็คือเราสามารถเล่นเนื้อเรื่องของตัวละครในภาค overdress ได้เว้ยอย่างเช่น่
ใช
ยูยุดันจิโทยะอะไรประมาณเนี้ย
เออเล่น
ไหนๆก็พูดถึงตัวละครแล้วเรามาพูดถึงดีไซน์ตัวละครดีกว่าไอตัวละครใน Dear Days อะส่วนตัวกูคิดว่าเหมือนตัวละครเหมือนเกมจีบสาวเว้ยซึ่ง พอย้อนมาดูอีกทีอะกูเพิ่งรู้เว้ยว่าตัวละครดีไซน์เว้ยเป็นอิโตะอากิระเว้ยคนแต่งแวนการ์ดเว้ยไอ้เหี้ย กู stun เลยสัตว์
อ๋อ ไม่ใช่ว่าไม่เข้านะส่วนตัวชอบตัวละครผู้หญิงเอาจริงๆ Vanguard อ่ะมันไม่เคยมีตัวละครผู้หญิงที่มันเป็นแบบ leader เลยถ้ามีแต่แบบมันก็มีแบบครึ่งๆอ่ะแบบเป็นไอจีเงี้ยเออหรือไม่ก็เป็นมังงะไปเลยอ่ะเป็นมังงะมันจะมีมังงะเรื่องหนึ่ง Shooting Star อะไรวะ Cardfight Vanguard Shooting Star แต่มันกูไม่เคยอ่านอ่ะ
อ๋อเซโดโนะอาซึกะ
เออกูไม่เคยอ่านนะแล้วคือแบบไม่เคยเห็นตัวละครผู้หญิงที่เป็นตัวเอกเลยแล้วนี่ไอเนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงตัวแรกในเกมที่เป็นตัวเอกแล้วแบบดีไซน์ตัวละครมันเป็นสาวเท่อะ เป็นสาวเท่ไม่ใช่แบบ waifu อ่ะมันเป็นสาวเท่อะไรเงี้ยมันจะคนละแนวกับไอเนี่ยหัวชมพู่เหมือนกันนะมันจะคนละแนวกับน้องอุระระที่แบบ
อืม
คนแบบอวยน้องอุ้ยน้องอะไรเงี้ยน้อยๆนะอะไรเงี้ยไม่ใช่เนาะอันนี้จะเป็นแบบแนวสาวเท่อะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วเป็นแบบตัวละครที่เป็น
อืม
leader ได้อะมันจะคนละแบบกับยูยุ เอออันนี้ส่วนตัวนะยูยุแบบมันไม่สามารถเป็นตัวเอกได้เลยถ้าแบบมันไม่มีแบบพวกคนอื่นมาช่วยนะก็เลยมองว่าการออกแบบตัวละครไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ถือว่าผ่าน
อ๋อ อืม
เออแต่ว่าไอ้ตัวน้องชายกูไม่ชอบ กูว่าส่วนตัวนะไม่ค่อยต่างเว้ยการเอาอิโต้อากิระมันไม่ได้ดังเว้ยไอที่ดังอ่ะมันคือการ์ดไฟแวนการ์ดที่เป็นภาคแรกเว้ย
หรือว่า
แต่แบบ
อืม
ถามว่าลายเส้นเหมือนภาคแรกไหมไม่มันก็ไม่เหมือนอ่ะมันเปลี่ยนเป็นลายเส้นใหม่ซะมากกว่าแล้วแบบรู้สึกมันมีความตั้งใจในการวาดมากกว่า EX คือเหมือนแบบก๊อปเพจอ่ะถ้าคุณสังเกตมันจะมี animation ไลท์ทุกคนไอ animation ไลท์นั่นแหละคือตัวตัดสินเลยว่าเกมมันจะดีไหมแค่นั้นเลย
ใช่ ถ้าใน EX อ่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบโอเลโวแวนการ์โดแล้วก็เป็น art card ด้วย แบบ PNG no background
ใช่ ถ้ามันเป็นแบบสวยๆอ่ะก็มันก็โอเคมันก็เพลินเพราะขนาด Van Zero อ่ะมันแทบไม่มี animation หาอะไรเลยอ่ะแต่ว่ามันก็อินกว่าอินพอๆกับแวน EX อ่ะแต่ว่าอินกว่าเพราะกูเสียตังค์ซื้อ ก็เลยมองว่าตัวละครตัวเอกอ่ะน่าเล่นสำหรับส่วนตัวชอบส่วนตัวชอบไม่ได้แย่เพราะมันเป็นตัวเอกไงจะให้มาเป็น waifu เราเป็น
อืม
waifu ก็ไม่ใช่เนาะมึงลองคิดดูเอาน้องอูระเป็นตัวเอกอ่ะเราไปเล่นน้องอูระมันก็ไม่โอเคใช่ปะล่ะ
เออก็มันจะแปลกๆหน่อยอะส่วนตัวนะมันจะแปลก
เออไอตัวเนี้ยโอเคแล้วไอตัวเนี้ยออกแบบโอเคแล้วที่เป็นตัวเอกอ่ะ
ๆอืม และแล้วเรามาสู่ประเด็นที่แบบตอนแรกอะไอจูคิดว่า fake news เว้ย <laughs> แต่ผม
นี่อะไรเหรออ๋อ
ไปดูมาแล้ว <laughs> คือเกมเนี้ยรองรับภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ confirm มาแล้วว่าภาษาอังกฤษกับยุ่นอะมันออกวันเดียวกันเว้ยคุณจู
อ่าครับมาดูผมได้นะครับที่ Jubilee Channel วันที่17นะครับวันจะ live stream วันแรกนะครับ
คือต้องย้อนกลับไปก่อนใน EX อะมีแต่คนด่าไว้ว่ามันไม่ทำอิง
เออแล้ว base Vanguard อะส่วนมากมันเป็นต่างประเทศเว้ยในญี่ปุ่นไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกเออ
ญี่ปุ่นเล่นอะไรนะยูกิ Duel Master การ์ดโปเกมอน
ยุกิ ยุกิมันสามอันน่าจะดังกว่า Vanguard ไอบริษัท bushiroad มันจะไม่ดังฝั่งอังกฤษไอ้ฝั่งญี่ปุ่นมันจะไปฟังฝั่งต่างประเทศซะมากกว่า
อืม
เออมันไม่ได้ดังในญี่ปุ่นอ่ะมันไม่อยู่บางเกมการ เกมการที่แม่งดังที่ญี่ปุ่นแล้วต่างประเทศมันก็ไม่ดังอย่างเรื่องมาสเตอร์แม่งดังที่ญี่ปุ่นต่างประเทศก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ก็เลยส่วนตัวมองว่าแบบทำอิงอ่ะดีแล้วก็คือแบบจะได้ฐานแฟนเซิร์ฟอื่นด้วยโอเคกูกลับมาประเด็นนี้ก่อน
ทำอิงอะดี ใช่
ที่คุณจูเคยบอกนะครับว่ามีขายใน
อืม
Steam เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะเอาไปขายใน Switch กับ PS4 คือ
เออ
Switch อ่ะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วคือ
เออ
Switch มันเป็นเครื่องเกมสำหรับคนที่แบบเล่นเกมชิลๆสบายๆอย่างเงี้ยเล่นข้างนอกก็ได้เล่นในบ้านก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าตัดมา PS4 อ่ะคือต้องบอกตามตรงเลยว่า EX ใน PS4 อ่ะแม่งไม่ work เว้ย
เออ
<laughs> แม่งไม่ work
ไอ้เหี้ยเล่นออนไลน์ใช่ไหมมึงเปิดกล้อง Discord ก็ได้ไอ้เหี้ย EX อะจำ มึงไม่โอเคอะ
คือรอบนี้ก็เลยเปลี่ยนการจำหน่ายใหม่ก็คือทั้ง Switch และก็ Steam
หัวใจคนสตรีมเมอร์เลย ลง Steam ลงในคอมเนี่ยง่ายกว่าสวิตเยอะสวิตแม่งเรื่องมากใน Steam อ่ะแล้วแถมแบบบางทีไอ้เครื่องสวิตแม่งกากชิบหายเลยบางทีแม่งก็ lag จริงๆสวิตแม่งไม่ได้เครื่องแบบแรงขนาดนั้นนะเว้ยก็เลยมองว่าโน้ตบุ๊กยังแรงกว่าเลยอ่ะ น่าเล่นอ่ะแล้วแบบบางทีถ้าสมมติมันทำดีๆจริงๆแบบ animation ไลท์สวยๆอ่ะมันอาจจะกระตุกได้ไงบางทีก็เลยอยากแบบเห็นแบบสวยๆลื่นๆใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ คือไม่แปลกใจเลยเว้ยว่าทำไม
กลัว
EX อ่ะมันเอามาเป็นแบบภาพนิ่งๆเว้ยสไลด์กับ Unit PNG เว้ย คือกูว่าใน Steam อ่ะคนสามารถหาโหลดง่ายกว่าปะวะถึงได้แบบกลัวคนแบบโหลด
ไม่
ROM มาเล่นเปล่า
กูรู้สึกว่าถ้าคนแม่งจะโหลดเถื่อนมันก็จะโหลดเถื่อนอยู่ดีเว้ย
คือ
แต่ถ้าเขาแบบอยากสนับสนุนอะไรเงี้ยแต่แบบมันซื้อเราไม่มีเครื่องสวิตช์น่ะมันก็มันก็มีเปอร์เซ็นต์แบบมากกว่าแหละแบบคนยอมซื้อของจริงในเกมอะไรเงี้ยมาเล่นเพราะมันมีเรื่องแรงอะไรเงี้ยที่ใช่ปะล่ะเอออะไรเงี้ยก็เลยแบบมันก็แล้วแต่คนน่ะถ้าคนแบบอยากสนับสนุนเกมให้แม่งทำมาเรื่อยๆก็ซื้อจบอะไรอย่างงี้
เออ อืมเห็น
เงี้ย
เห็นชัดนะครับว่าทำไมจูมัน intense นะครับเพราะว่า กูเสียตังค์ซื้อ <laughs> กูก็เหมือนกัน
กูจะตังซื้อไอ้ห่า
<laughs> กูก็เหมือนกันผมเองก็เหมือนกันผมเองก็เสียตังค์ซื้อเว้ย แน่นอนครับว่าถ้าซื้อตลับนะครับมันจะมี promo มาให้3ใบนะครับตัวแรกนะครับเฮียดูชื่อก่อนจำชื่อไม่ได้แป๊บนึง <laughs> ขอดูแป๊บนึง
กูอ่านให้ Sword Holy Dragon Grab Grants
ซึ่งตัวนี้เป็นระดับ Double Frame Rare และก็เป็นตัวของ BT08 spoil การ์ดอนาคตเลย
ผมบอกเลย ไอตัวเฮี้ยเนี่ยเป็นตัวใบแรกของ Vanguard D ที่กูอยากเล่นเว้ยตัวอื่นตั้งแต่มันออกมาคือเล่นเป็นงานๆเว้ยไม่เคยมีความอยากเล่นเลยไอตัวนี้ออกมาอยากเล่นเลย
อื
ชอบ
ม
ชอบความเป็นแบบมังกรแล้ว มันชื่อว่า Sword Holy Dragon เว้ยแล้วคำว่า Holy Dragon น่ะส่วนมากมันจะเป็นแบบพวกมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็น Royal หรือไม่ก็โกใช่ปะล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็คือ Royal น่ะมันก็ออกไปแล้วมันคือแบบอะไรวะพวกบาสเตียนอะไรเงี้ยจะเป็นแนว Royal มากกว่า ก็เลยคิดว่ามังกรตัวเนี้ยมันน่าจะมาจากโกพาลาดิน
อืม ใบที่2ก็คือการ์ด original นะครับก็คือการ์ด original จากตัวเกมนะครับก็คือ Magic Dragon Emperor ฟารูนิวใส่ได้แค่1 ใบ
เออนิว
มันจะ OP แค่ไหนกันวะแถมเป็นระดับ Double Frame Rare อีกใบ
กูคิดว่าการ์ดใบเนี้ยไม่ทำแบบเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ทำขายเพิ่มแล้วแต่ว่า skill อ่ะอาจจะใช้ยากแบบไม่เอาไม่ออกมาเป็นบล็อกอ่ะมึงออกปะไม่ออกมาเป็นบล็อกอ่ะมันจะมีไอตัว Link Joker ใบหนึ่งอ่ะของไอ Lock on Victory อ่ะแม่งก็ไม่ขายเป็นการ์ดจริงนะ
อ๋อไอใบล็อก3นะล็อก3 ที่
เออ
condition ยากๆอะนะ
แม่งแต่
ใช่เปล่า
ใช่แต่ว่ามันแก้ปัญหาคือมันให้มาสี่ใบเลยแบบซื้อแผ่นเดียวเล่นได้เลยแต่หาเนี่ยมันให้แค่ใบเดียวไอแกมเกนอ่ะพอเข้าใจว่าซื้อใบเดียวอ่ะเอามาเป็นลายๆได้
อืม
เพราะมันสวยมันเป็น FFR ไงคือมันเป็นกรอบทองอ่ะนึกออกปะ
ใช่ใช่
คือจะให้มาซื้อสี่ใบเพื่อเอากรอบทองโง่ๆแล้วอนาคตไม่อาจจะขายทิ้งก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไงจริงปะล่ะ
อืม ใช่
แต่สำหรับแบบบางคนก็เอามาใส่เป็นลายๆก็โอเคไงมันก็กรอบมันก็สวยกรอบทองอ่ะอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องมีความพิเศษเว้ย
ใส่ได้ใบเดียว
แค่นั้นแหละ
<laughs> นั่นแหละ
ไอเขาว่าใส่ได้แค่ใบเดียวเนี่ยไม่น่าสนใจมากกูเคยมาโนเว้ยว่าตัวเฮี้ยเนี่ยจะมี skill ชนะเกมเว้ย
อ๋อเวอร์เอ็นดีสแตนดาร์ด
ใช่แต่ว่าห้ามจะมี skill ว่าห้ามใส่ในลายๆแต่ว่ากูว่ามันต้องมี skill ชนะเกมเว้ยกูรู้สึกอันนี้กูรู้สึกส่วนตัวเลยนะ
และแล้วก็มาสู่ใบสุดท้ายก็คือ Elementaria Sanctitude PG Tip ระดับ
การเทพ การเทพ
Triple R
อย่างที่เนี่ยใส่ทุกคนใส่ทุก deck ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นดี standard ยังไงก็ต้องใส่ใบหนึ่ง
ก็มันเก่งจริงๆแหละ มันคือ PG ทิปเว้ย มันร่ายเว้ย มันไม่ใช่ core เว้ย TD เป็น common TD เป็น common อันนี้
เอออันนี้คือแรง
เป็น triple R ไง ก็
เหมือนไอ้นั่นอะดราม่าไทยไอ้ที่อะไรวะอุติมาลีอะไอเซโรดราก้อนลีอะ
เซรอสดากอน59 บาท <laughs> ระดับ common <laughs> มาประเด็นสุดท้ายกันดีกว่า
เออ
ก็คือ จะซื้อกันไหม <laughs> ส่วนตัวซื้ออยู่แล้ว ผมซื้อ physical
ผมซื้อแค่ดิจิตอลเอามาแค่ Steam อะ
แล้วเราจะคาดหวังอะไรกับเกมนี้เพิ่มไหม
อ่ะคิดว่าไอเนี่ยอย่างแรกคือเนื้อเรื่องอะมันต้องยาวเว้ยเพราะมันเป็นอังกฤษคนไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องกันอยู่แล้วสองควรจัดระบบใหม่เลย ไม่ใช่แบบ อ่ะถ้าใครเคยเล่นเกมการ์ดแวนการ์ดนะไอ้มึงจะเห็นไหมไอ้รูปสัญลักษณ์คนอะแล้วก็ให้แม่งกดเลื่อนเลื่อนเลื่อนอะเพื่อเหี้ยอะไร
เดี๋ยว
อย่างแรกอะปิดนั้นก่อนเลยถ้ามันไม่เปลี่ยนนะน่าจะมีการตัดสินว่าผมจะซื้อดีไหมไม่งั้นผมอาจจะยืมแผ่นคนอื่นมาเล่น
เออ
อย่างสองเลยขอปรับไอ้นี่มินิเกมอยากให้มีมินิเกมเล่นมินิเกมคือนี่เว้ยพวก puzzle เว้ย
อ๋อ
ว่าเรามีการไปเนี่ยแล้วเราจะใช้ใบเนี่ยชนะใบนี้ยังไงคือมันมีในภาคอะไรวะภาคพวกภาคใน
เออ
TDS มันมีแต่ EX มันเอาออกไปอยากให้มีเพราะว่าการ์ดแวนดีมันค่อนข้างแบบไม่เหมือนแวนวีแวนวีอ่ะใบไหนใช้คือก็ใช้ไอ้แวนดีอ่ะมันเลือกได้เว้ยว่าใบโง่ๆอ่ะจะใช้ดีไหมมันก็มีความเก่งของมันแล้วมันก็มีจุดอ่อนของมันอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนแวนวีที่แบบต้องใส่การ์ด double rare triple rare หัว rare common ไม่โยนทิ้งอ่ะ
เออ
อันนี้พูดจริงนะเว้ยเอางี้ deck เกียร์กูไม่มี common เลยตอนเนี้ยนอกจาก trigger ไม่มี common เลย
ก็นั่นแหละครับก็คือประเด็นทั้งหมดที่จะพูดถึงในภาค Dear Days นะครับว่าตัวเกมเนื้อหากับรายละเอียดคร่าวๆเนี่ย ผมกับจูอ่ะดูแล้วอ่ะ discuss กันวันนี้แล้วอ่ะจะซื้อหรือไม่ก็บอกตามตรงว่าผมซื้อนั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมและก็ไอจูด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้มันกลับมาจากการลาพักร้อนแล้วนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวจะกลับมา stream ใช่ไหมกลับมา stream บ่อยขึ้นเปล่าหลังจากลาพักร้อนรอบเนี้ย
เหมือนเดิมแหละไม่ stream บ่อยละไม่ค่อยฟิตละเหนื่อยละแก่ละ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ